สำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับรองเท้า adidas Predator ในรุ่น 24 แล้วก็รุ่น 25 นะครับ ก็คือความแตกต่างที่อย่างเห็นได้ชัดเลย ก็คือตัวแถบยางนะครับ แถบปั่นเนี่ยนะครับ มันจากรุ่นเดิมที่มีประมาณ 44 ชิ้นนะครับ หรือ 44 ริ้วเนี่ย ก็เหลือประมาณ 20 25 นะ ถ้าจำไม่ผิด เนี่ยครับ แถบยาง ผมว่ามันก็ช่วยลดน้ำหนักรองเท้าลงนิดนึงนะครับ ส่วน upper เนี่ยก็มันก็แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยอีกอันหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัว upper แบบเก่ามันก็จะมีความเหนียวมากกว่า แล้วก็การขยายตัวมันจะค่อนข้างที่จะขยายตัวช้ากว่าตัวรุ่น 25 นะครับ 25 เนี่ยก็คือขยายตัวได้ไว แล้วก็คนเท้ากว้างเนี่ย เท่าที่ถามมาจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ถามกับพี่ๆคนอื่นที่ใส่มา เขาก็คิดว่ารุ่น 25 เนี่ย ขยายได้ดีกว่าตัว 24 นะครับ 24 เนี่ยก็คือเท้าเรียวเนี่ยผมใส่ผมชอบ 24 มากกว่า เพราะว่าผมเท้าเรียวนะครับ มันใส่แล้วกระชับแน่น แต่สำหรับ 25 ก็ใส่แน่นดีเหมือนกันครับ แต่ความรู้สึกที่มันสัมผัสได้ก็คือ upper มันจะแบบมันจะบาง มันจะนุ่มกว่า มันไม่แน่นเท่าตัว 24 นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องส้นเนี่ย ส้นเขาปรับมาใหม่นะครับ ให้มีการเหมือนแคบลงนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยส้นโดยความรู้สึกส่วนตัวส้นมันก็ไม่กระชับเท่าตัว 24 นะครับ 24 เนี่ยส้นถึงแม้มันจะดูกว้างกว่า แต่เหมือนว่าส้นผมมันจะรู้สึกใส่แล้วมันจะแน่นกว่ารุ่น 25 ครับ แต่โดยรวมเนี่ยเท่าที่ใส่ดูแล้วอ่ะกลับกลายเป็นว่าผมชอบใส่ตัว Predator 25 ใส่เล่นมากกว่าตัว 24 นะครับ 24 เนี่ยผมว่ามันก็ผมค่อนข้างที่จะจูนกับมันยากหน่อยนิดนึงนะครับ ส่วน 25 เนี่ยใส่นัดแรกไปก็จูนได้ง่ายนะครับ การยิงอะไรก็ปั่นโค้งสนุกมากนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันนะครับสำหรับ adidas Predator 25 นะครับ